เอาจริงๆค่าของคนอยู่ที่ผลของงานนะฮะไม่มีใครเถียงตัวเลขได้หรอกครับยังไงก็เป็นหลักฐานที่ประจักษ์อย่างปีของอุ้มอ่ะก็ประมาณ50ล้าน
อืม
นะครับอย่างวันที่อิงฟ้าเล่นคอนเสิร์ตก็ประมาณ 17-18 ล้าน
อืม
นะฮะเราก็มีความหวังแล้วเรามีความตั้งใจกับเราเราแข่งกับตัวเราเองอย่างในปีหน้าเนี่ยผมก็คิดว่า ใจผมอยากได้100 ล้านซึ่งผมเองก็ต้องตั้งธงเอาไว้แล้วก็ต้องพยายามเล่นกับกระแสโซเชียลให้มากที่สุดแล้วก็ต้องการให้คนเนี่ยเข้ามาติดตามเราให้เยอะที่สุดนะฮะนี่เป็นเรื่องปกติที่เราทำงานแล้วเราก็ ต้องทำธุรกิจที่อยู่บนโซเชียลอยู่แล้วครับ
อืมพี่วัดค่ะกับเรื่องเกี่ยวกับ T-pop ตอนเนี้ยบางคนก็จะมองว่าเราจะไปได้แบบเหมือนตอนเป็นเราไป X กับหมอลำหรือเปล่า
คือ ตอนนี้กำลังคุยงานกับทางฝั่งเกาหลีอยู่นะฮะแต่ยังขออนุญาตไม่บอกว่า เป็นใครนะฮะเราก็คาดหวังว่าเราอยากจะได้ในสิ่งที่เราอยากจะได้แต่เราก็ไม่รู้ว่าเงื่อนไขมันจะแรงหรือเปล่านะฮะกำลังเจรจากันอยู่แต่ว่าถามว่าไปไหมเราก็มั่นใจนะครับว่าเราน่าจะไปได้ในระดับหนึ่งนะครับแต่อาจจะไม่ได้แบบอุ๊ย
อืม
เป็นแบบสตาร์ดวงใหญ่แต่ว่าอย่างน้อยๆเราก็พยายามเท เต็มหน้าตักของเราเท่าที่เราจะเทได้นะครับแล้วก็มี connection อะไรของเราก็พยายามทำเต็มที่ ซึ่งในขณะนี้เราก็มีสายสัมพันธ์ที่ดีมากขึ้นกับทางค่ายบางค่ายที่เป็นของจีนด้วยซ้ำนะครับก็ถือว่าเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อก็ภาวนานะครับว่า อะไรอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ถึงเวลาของมันน่ะมันจะแบบผ่านมาให้เราได้รู้สึกแล้วเราก็พยายามมันก็น่าจะประสบความสำเร็จได้แต่จงมั่นใจนะครับว่า สิ่งที่เราจะ produce ทั้งหมดเนี่ย เราจะพยายามสร้าง นะฮะศิลปินให้ได้คำว่าศิลปินไม่ได้มีเพียงแค่ว่าเอ้ย มาไลฟ์ขายของออกงานโชว์ตัวหรือเป็นแบรนด์พรีเซนเตอร์เราอยากจะตะลอนไปตามที่ต่างๆ ในแถบทวีปเอเชียอย่างน้อยที่เราอยากทำเพราะเราเห็นว่าคนไทยเองเนี่ยก็มีความสามารถเพียงแค่ว่าขาดการผลักดันแล้วก็ขาดผู้สนับสนุนจริงๆครับก็ขอเป็นกำลังใจแต่ถามว่าทำไหมทำแน่นอน 1,000,000% ประสบความสำเร็จหรือไม่ตอบไม่ได้แต่ยังไงก็แล้วแต่เราจะทำเต็มที่ครับ
พี่ณวัฒน์ครับ
ค่ะ
เราจะทิ้งหมอลำไปหรือเปล่าครับเพราะว่าทุกคนก็มองว่าแกนก็อยู่กับหมอ
หมอลำอ่ะไม่อยากทิ้งเลยรักมากเลยส่วนตัวชอบหมอลำเพราะว่าตั้งแต่ไม่ดูหมอลำไม่รู้จักหมอลำจนไปทำหมอลำแล้วจนชอบ อย่างไรก็แล้วแต่หมอลำอาจจะกลับมาสัก episode หนึ่งก็ได้หรือไม่ก็อาจจะมีการแสดงสัก weekend ศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยร่วมกับอิงฟ้าหรือใครก็แล้วแต่เป็นไปได้แต่ว่าปัญหาตอนนี้คือ คิวหมอลำหายากมาก ปัญหาคือคิวหมอลำอย่างระเบียบวาทศิลป์เนี่ยต้องขอบคุณพี่เอสที่แบบ มีการสัมภาษณ์แล้วพูดถึงเราเราขอบคุณจริงๆว่าหมอลำเนี่ยฟื้นคืนชีพจากมิสแกรนด์ต้องยอมรับครับว่า เราเองเราคิด โจทย์ตอนแรกเราดูถูกคนดูถูกว่าโอ๊ยโอ้โหเป็นเวทีไม้กระดานเล่นร้องเพลงหมอลำยิ่งราคาถูกแต่ในปัจจุบันเนี่ยอย่างน้อยผมก็ช่วยทำให้หมอลำทุกวงเนี่ย คิวแน่นกันทั้งปีนะฮะจน Music Festival ที่เขาใหญ่อย่างเงี้ยพี่เขาก็มาดูงานหมอลำเรา 2-3 รอบ แล้วก็ผมก็เป็นคนลากจูงให้ไปพบปะกันจนในที่สุดก็ไปสู่เขาใหญ่ ผมก็ถือว่าเป็น mechanic ส่วนหนึ่งซึ่งผมไม่ทิ้งอยู่แล้วครับหมอลำดูเมื่อไหร่อ่ะ จิตใจเราก็เตลิดถูกไหมฮะ จากไม่รู้สึกอยากจะเต้นก็เต้นจากไม่รู้สึกว่าอยากร้องตามขับรถกลับบ้านก็ร้องตามเพลงเมื่อสักครู่นี้มันมีมนต์เสน่ห์มากไม่ทิ้งครับแต่ไม่ได้เป็นโจทย์ในปีนี้ครับ
เรากลัวไหมว่า T-Pop มันจะไปไม่ถึงอย่างที่เราตั้งใจไว้อะพี่โน
พูดตรงๆกลัวไหมก็ตอบตามตรงว่ากลัวเพราะผมเป็นคนจริงๆอ่ะก็คือแบบถามว่ากลัวไหมกลัวสิสิ่งที่เราไม่มีอย่างหนึ่งก็คือ ความทันสมัยทางด้านเนื้อร้องและดนตรี
อืม
ซึ่งเรารู้ว่าจุดบอดของเราคืออะไรเพราะฉะนั้นน่ะตอนนี้นะก็ฝากประชาสัมพันธ์เลยว่า ผมอ่ะกำลังอยากตามหาเด็กรุ่นใหม่ ที่มีความสามารถและอยาก challenge ตัวเองอ่ะ มาเปิดอีกแผนกหนึ่งเลยก็ได้ลองผิดลองถูกด้วยกันนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เพลงที่เกิดขึ้นมาเนี่ยแล้วเพลงดังในระดับโลกอ่ะมันไม่ได้เกิดจากนักแต่งเพลงที่เคยมีชื่อเสียงหรือมี background มาก่อนแต่มันคือ ความใหม่และความฟลุกผสมผสานกันเฮ้ยมันใหม่มาแล้วมันโดนใจมันก็สามารถไปด้วยกันได้เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะร่วมงานกับแกรนด์ในสาขาเนี้ย นะฮะเราได้คุยกันแล้วว่าเราจะเปิดรับคนเพิ่มเพื่อจะมา recruit คนจนเจอคนที่สามารถที่จะเป็น backup ให้กับทีมได้นะฮะแบบถาวรนะฮะ
แบบนี้เราจะ
ถือว่าจะเปิดเป็นค่ายเพลงไปเลยไหมครับพี่
เออ
ไม่อยากเปิดเป็นค่ายเพลงหรอกครับยังไงก็แล้วแต่Miss Grand International ของเราสามารถทำเพลงได้อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเปิดใหม่ทำให้มันงงเปล่าๆนะฮะก็พูดง่ายๆว่าภายใต้ของ MGI อ่ะสามารถที่จะ produce ศิลปินแล้วก็ออกเพลงได้
อืม
อยากจริงๆนะครับอยากทำเพลงที่มันเป็นสไตล์แบบเป็นสไตล์เพลงสากล ตอนนี้สิ่งที่อยากมากที่สุดเลยคืออยากทำเพลงให้อิงฟ้าเป็นเพลงสากลไม่ได้อยากทำเพลงไทย เพราะฉะนั้นหลายคนบอกทำไมไม่ออกเพลงให้อิงฟ้าเป็นเพลงไทยสักเพลงหนึ่งตอนนี้ผมอยากได้เพลงสากลนะฮะแล้วก็อยากได้คนที่เก่งๆอย่างสมมติผมไปดูนะฮะต้องให้เครดิตอย่างเจฟซาเตอร์อย่างเงี้ยเขาเป็นคนที่แต่งเพลงเก่งและร้องเพลงเก่งแล้วบังเอิญว่าได้มาเล่นกับอิงฟ้าด้วยนะฮะถ้ามีโอกาสเดี๋ยวก็จะลองสายสัมพันธ์คุยกันว่าคือเขาเป็นเด็กที่แบบ มีวัตถุดิบในตัวเขาแบบที่เรานึกไม่ออกอ่ะเด็กแบบนี้เป็นเด็กที่น่าเอามาใช้งานด้วยกันได้ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็มีเด็กวัยรุ่นที่ตั้งค่ายเยอะแยะเลยนะครับอันนี้แค่ยกตัวอย่างเป็นเจฟนะฮะซึ่งเราก็สนใจแบบนี้ที่จะมา X กันแล้วก็พาน้องสู่สากลด้วยกันครับ
พี่วัดค่ะล่าสุดที่พี่วัดได้มีการแชร์ story เนาะเกี่ยวกับการเข้าไปทางแฮกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนั้นอยากให้พี่วัดช่วยเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ไปแฮก ข้อมูล
ก็ เผอิญว่าเขา ส่ง message มาใน inbox ว่าให้เราช่วยกด แสดงตัวตนให้กับเขา ในการยืนยันว่าบัญชีนี้จะเป็นบัญชีที่ถูกต้องของเรา เสร็จเรียบร้อยถ้าไม่กดภายใน 3 ชั่วโมง การมองเห็นจะลดลงเรื่อยๆ จนถึง 6 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นจะถูกปิดภายใน 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราให้กดคือกดแบบ accept คือกดยอมรับ ทีนี้กดยอมรับเขายังเพิ่มเติมด้วยว่ายอมรับโดยที่ให้เขานะเข้าไปบริหารจัดการได้ complete ก็คือเต็ม 100% ของผมจะมีแอดมินนะฮะกับคนที่เข้าถึงกับคนที่เข้าถึงมีอำนาจ 100% มันจะมีหลายเลเวลซึ่งเขาต้องการเลเวลสุดท้าย แล้วเขาใช้รูปใช้อะไรทุกอย่างเนี่ยมันเหมือนกับใช่หมดเลย แล้วก็ใช้สัญลักษณ์ ของ Facebook ด้วย ก็เลยให้แผนก IT เขาเข้าไปดูอย่าห้ามคนจับนะห้ามแตะแล้วก็ให้ไปดูก็ปรากฏว่ามีการส่งมาเพื่อจะขอเข้ามาบริหาร ก็พูดง่ายๆว่าคนไม่หวังดี แต่ผมก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรก็คือจะปิดเพจผมนะฮะหรือไม่จะดีด follower ทิ้งก็ได้ทำได้ทุกอย่างลบโพสต์ลบได้หมดเลยให้กระทั่งปิดเพจก็ได้นะครับโชคดีที่เราไหวตัวทันแล้วเราก็ ปฏิเสธไปแล้วเราก็แคปไว้เป็นหลักฐานครับ
อืมอันนี้
นะ
พี่วัดได้มีการตามสืบไหมคะว่ามัน
พอรู้ไหม
ก็ให้เขาสืบดูเขาก็บอกว่า
เป็น
locate อยู่ในประเทศไทยรู้แค่นี้
อ๋อ
เป็น locate ได้แต่ว่าเป็นอย่างอื่นไม่รู้เลยเพราะว่าเข้าไปไม่กล้ากดต่อเพราะว่าถ้าเข้ากดไปเนี่ยกลัวว่าจะติด กลัวว่าจะติดพันในข้อมูลนะฮะแต่ว่าเปิดเข้าไป information ให้เขาไปสแกนดูเนี่ย แค่ locate ในประเทศไทยรู้แค่นี้นะครับก็เลยไม่ได้เข้าไปยุ่งด้วยก็ฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผมไม่รู้นะฮะว่าศัตรูคือใครบ้างนะฮะแต่ที่แน่ๆเลยเนี่ย ผมคิดว่ามันไม่รู้วัตถุประสงค์อะไรอ่ะโอเคแน่นอนไม่หวังดีอยู่แล้ว 1,000,000% นะฮะเอาเป็นว่านะฮะทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองแล้วกันอยากจะเจริญก็หาวิธีการทำมาหากินให้มันสุจริตไม่ว่าใครก็แล้วแต่ผมไม่ได้ว่าใครนะครับใครที่คิดทำแบบนี้นะฮะก็ ทำได้ครับไม่เป็นไรฮะถ้าคุณคิดว่าคุณทำได้แล้วคุณมีความสุขก็ทำไปแต่จำไว้เลยนะว่าความเจริญจะไม่มาหาคุณเพราะว่ากว่าเราจะได้ follower มานะฮะอย่างที่เขาจะเข้ามาเนี่ยก็ประมาณ6ล้าน นะฮะ6ล้านกว่าเราจะได้มานะครับมันไม่ใช่น้อยๆนะฮะกว่าเราจะได้มาด้วยออร์แกนิกย้ำนะฮะของเราไม่เคยซื้อคนเข้ามาติดตามนะฮะเพราะฉะนั้นเรามั่นใจในสิ่งที่เราออร์แกนิกมากทุกคนก็อยากได้ทุกคนก็อยากทำลายเราก็ฝากไว้นิดนึงนะครับว่า ทางที่ดีก็ไม่ต้องมายุ่งกับเราถ้าคนคนนั้นฟังภาษาไทยผมรู้เรื่องครับ
แบบนี้จะดำเนินคดีเลยไหมคะพี่ณวัฒน์
ไม่ดำเนินคดีให้เสียเวลาเพราะว่ามีอีกหลายเรื่องที่เราคิดว่า มันไร้สาระแล้วเราก็ไม่อยากยุ่งด้วยเท่าไหร่ฮะครับ
คือเป็นครั้งแรกเลยไหมคะพี่ณวัฒน์ที่แบบคนเข้ามา
อันนี้เป็นครั้งแรกที่เจอครับที่เจอแบบนี้ฮะที่เจอแบบนี้คือ ถ้าแอดมินมีหลายคน ผู้มีอำนาจเบ็ดเสร็จ ทุกอย่างมีเพียงแค่2คน ถ้าเกิดใครกดให้เขาปั๊บเนี่ยเขาลบทิ้งได้เลยนะครับ follower เป็นศูนย์เลยนะฮะทันทีเลยลบเพจทิ้งได้เลยฮะซึ่งก็โชคดีไปนะครับบอกแล้วฮะพระเจ้าต้องเข้าข้างคนดีฮะ
ต่อไปนี้พี่ณวัฒน์จะรัดกุมมากยิ่งขึ้นไหมคะสำหรับ
โอ้โห ก็คือเราก็เต็มที่เต็มความสามารถแล้วเราก็ส่งถึงลูกน้องเราทุกคนนะฮะ80กว่าคนว่า ห้ามใครยุ่งเด็ดขาดนะฮะไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ใดก็ตาม นะฮะต้องคุยกันก่อนถ้ามีอะไรผิดปกติเพราะช่วงนี้ช่วงพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกพยายามอยู่ทุกอย่างครับแล้วก็มันมีเรื่องบางเรื่องที่เราเองเราก็ไม่อยากจะพูดนะเราก็พยายามอดทนเอาไว้ครับ
พี่วัดค่ะเมื่อวานลูกสาวได้ตอบไปแล้วกับประเด็นดราม่าอยากฟังจากพี่วัดบ้างค่ะ
โอ้ยจบได้แล้วครับเอาเขี่ยกระโปรงเหรอครับ ผมถามว่าเขี่ยผมเขี่ยไหมผมเคยเขี่ยประจำถ้าใครไปงานมิสแกรนด์นะไม่ว่าจะต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเนี่ยผู้หญิงหลายๆคนเขาจะมีชุดที่ยาวแล้วเวลาเขายืนเขาต้องการความสง่าเขาก็จะเปิดชุดออกมาค่อนข้างเยอะเวลาเราเข้าไปเนี่ยมันจะถ่ายรูปเนี่ยมันก็จะห่างกันไม่ได้มันจะดูแปลกๆมันจะแบบแหว่งๆผมก็จะ เหยียบ ปลายผ้าก็จะดูแบบเหมือนไม่ให้ความเคารพผมก็จะใช้ขากวาดให้นะครับพยายามเขี่ยออกแล้วก็เดินชิดเข้าไปผมว่าสิ่งที่อิงฟ้าทำไม่ได้มาอวยพอผมพูดไปอย่างนี้ปั๊บก็มีบางคนว่าอ๋ออิงฟ้าทำอะไรก็ไม่เคยผิดหรอกในสายตาบางอย่างผิดผมก็เคยมีทำให้เห็นแล้วถูกไหมฮะมันก็เป็นเรื่องว่าผิดเราเคยคุยกันเรื่องอื่นผิดก็คือผิดแต่เรื่องนี้มันจะผิดได้ยังไงในเมื่อชุดเขาก็รัดไปเยอะขนาดนั้นนะฮะเขาจะย่อท่าไหนนะครับและอยู่บนส้นสูงด้วยนะครับอย่างที่สองชุดเขาค่อนข้างเปิดอก จะให้เขาก้มมันก็ดูโป๊แล้ววันนั้นเขาใส่มงกุฎ จะให้เขาก้มแบบไหนมงกุฎก็หล่นมันจะยิ่งไปกันใหญ่ ผมว่ามันเป็นการใช้สมองแก้ปัญหาแล้วการแก้ปัญหาโดยการใช้เท้าเขี่ยไม่ได้เขี่ยของสูงก็เขี่ยแค่ปลายกระโปรงมันก็เหมาะกับเอาเท้าเขี่ยนะครับเพราะฉะนั้นการจะก้มลงไปหยิบแบบมันเป็นไปไม่ได้ 1,000,000%นะครับเพราะฉะนั้นตัดจบไปได้เลยเรื่องการจะก้ม ถ้าก้มแล้วจะแสดงถึงว่านิสัยดีให้ความเคารพผมว่ามันคนละเรื่องกันนะครับคนเราเคารพกันแต่ผมอะ อย่างอิงฟ้ายืนอยู่ถ้าสมมุติว่าเปิดกว้างผมก็ต้องเขี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่เราต้องปฏิบัติในภาวะฉุกเฉินนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องปกติแล้วก็จบได้แล้วเพราะเนื่องจากว่ามันไม่มีสาระเลยแล้วก็ ผมก็บอกมิสแกรนด์ทุกคนว่าถ้าเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็จงใช้ขาเขี่ยต่อไปฮะ ไม่ต้องหยุดเขี่ยครับเพราะใครจะก้มอะครับเอาคุณลองจินตนาการชุดราตรีของเขาเนี่ยตั้งแต่หัวจดเท้าเนี่ยแทบจะไม่มีที่หายใจ แล้วเขาจะก้มยังไงฮะก้มลงไปยังไงเขาย่อยังไงแล้วถ้าเขาจะก้มอย่างนี้ แน่นอนหน้าอกก็ต้องเปิดมากแล้ววันนั้นชุดแบบนี้ด้วยหน้าอกไม่เป็นไรแล้วมงกุฎล่ะครับถ้ามงกุฎคว่ำลงมันก็ยิ่งน่าเกลียดเป็นไปไม่ได้ครับเพราะฉะนั้น เราคุยอะไรกันเราต้องใช้หลักความเป็นจริงอย่าตีความตามที่อยากจะให้เป็นคืออาจจะตีความเพราะความอิจฉาริษยาการอยากใส่ความการอยากเล่นกระแสก็ไม่เป็นไรครับแต่ความจริงมันเป็นอย่างนี้ครับ
พี่วัดแอบงงไหมคะเพ ราะว่าจริงๆคือมันก็ผ่านมาประมาณ3-4 วันแล้วอยู่ดีก็กลายมาคลิปนี้ก็กลายมาเป็นดราม่าได้
คือ ก็โอ้โหไม่หยุดกันเลยครับแล้วก็เอาไปวงกันก็คือเอางงไหมก็ไม่งงครับ เข้าใจครับ <laughs> ว่าต้องการเล่นอะไรกันนะฮะเราก็ยินดีครับที่จะให้ทุกคนมีความสุขแต่ทุกคนสุดท้ายแล้วต้องมาฟังบ้างนะครับว่าการเคลียร์แบบนี้ไม่ใช่เรื่องผิดครับ ผมก็เคลียร์แล้วผมก็ยังยืนยันว่าการเคลียร์แบบนี้เกิดขึ้นในอนาคตอีกไม่ผิดครับเพียงแค่ว่าเป็นอิงฟ้าวราหะเท่านั้นเองครับซึ่งเป็นตัวล่อกระแสได้ดีก็เลยกลายเป็นเหยื่อของคนที่แบบอยากจะถล่มนะฮะจริงๆแล้วมันไม่มีใครหรอกครับมันก็มีแค่ แฟนนางงามที่อาจจะอยากเชียร์คนอื่นไม่อยากได้เชียร์เราอะไรก็แค่นี้ผมเข้าใจนะอะไรที่คุณมีความสุขทำเถอะนะครับคุณจะถากถางอะไรเราคุณจะว่าอะไรเราได้หมดทุกอย่างนะครับแฟน support เราแฟนคลับ support เราซื้อของเรานะครับแล้วก็ มาเปย์ให้กับศิลปินเราคุณก็หาว่าแฟนคลับเราโง่อะไรอย่างเงี้ยผมว่า คุณพูดได้คุณมีความสุขผมถามว่า โง่หรือไม่มีตังค์กันแน่ <laughs> เขาแฟนคลับผมมีตังค์เขาก็ยินดีที่จะจ่ายคือความสุขของเขา เขาได้ของดีอย่าไปดูถูกผู้บริโภคอย่าไปดูถูกคนซื้อของข้อแรก คนซื้อของทุกคนคือคนที่มีสมองและมีสิทธิ์ในการเลือก คุณไม่ได้ซื้อคุณอย่าไปว่าคนที่เขาซื้อว่าเขาเป็นคนโง่ เพราะว่าคนที่กำลังพูดอยู่นะโคตรโง่และไม่มีตังค์ นะฮะนี่คือปมด้อยนะครับต้องไปแก้ปมด้อยตัวเองโดยการหางานทำให้มีตังค์แล้วจะได้ไปซื้อ นะครับแล้วก็ข้อที่2อย่าดูถูกสินค้าอื่นๆนะครับตราบใดที่คุณไม่ได้มีปัญหากับใครนะฮะคุณไม่เคยได้ลองใช้ คุณอย่าไปตีค่าสินค้าว่าชิ้นนั้นจะราคาต่ำเพราะว่าคุณคิด ชิ้นนั้นราคาต่ำเพราะไม่เอื้อต่อคุณหรือใดๆทั้งสิ้นวาทกรรมแบบนี้เลิกได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ได้แคร์แต่ถ้าเป็นความสุขของคุณเราก็ฟังได้นะครับแต่เราสงสารคุณนะแล้วก็อย่าดูถูกคนอื่นนะครับเพราะว่าทุกคำพูดมันไม่ได้พูดดูถูกใครนอกจากตัวคนพูดเท่านั้นครับ
กับ feedback ทางฝั่งกัมพูชาเป็นไงบ้างคะพี่วัด
ไม่มีอะไรครับดีสิครับเพราะว่าใกล้จะประกวดแล้วยังไงเขาก็ออมชอมเราอยู่แล้ว <laughs> ก็ฝากด้วยนะครับก็ถ้าเกิดคนกัมพูชาดูอยู่จริงๆแล้วน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกครับเพียงแค่ว่า คนบางคนเอามาใช้เป็นวัตถุในการที่ขับเคลื่อนนะฮะความเกลียดชังนะฮะหรือความไม่ชอบก็แค่นั้นเองครับแต่ผมมั่นใจนะครับว่ากัมพูชากับไทยแกรนด์กัมพูชากับแกรนด์ไทยยังไงเราก็รักกันมากอยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานร่วมกันแล้วเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตใหญ่นะฮะที่กัมพูชาวันที่2ธันวาคมนะครับที่นากาแลนด์นะครับเป็น theater ใหม่ล่าสุดนะครับก็ฝากชาวกัมพูชา มาเจอกันได้นะครับทุกคนนะครับเราจะมีคอนเสิร์ตใหญ่ของอิงฟ้า Live in Cambodia ครับวันที่2ธันวาคมครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ขายของซะเลย
สำหรับวันนี้นะคะก็ขอขอบคุณแขกทุกท่านนะคะ แล้วก็ สื่อมวลชนแล้วก็แฟนเพจนางงามทุกท่านนะคะ ที่มาในงานแถลงข่าววันนี้ค่ะ วันนี้ก็ที่จริงเราตั้งใจแล้วก็ เตรียมงานมานานพอสมควรนะคะ ด้วยว่าสถานที่อะไรต่างๆ ก็อาจจะไม่เคยจัดงานประกวดนางงามมาก่อนนะคะ <laughs> ก็แต่ว่าพยายามทำให้ออกมาดีที่สุดค่ะ
ถามถึงความตั้งใจสักนิดนึงค่ะทำไมถึงได้เลือกเป็นจังหวัดชุมพรกับจังหวัดพิจิตรคะ
ค่ะ ด้วยเพราะตัวบีเองนะคะเป็นคนใต้ด้วยค่ะ แล้วก็ ชุมพรแต่ละปีที่ผ่านมาต้องยอมรับก็ ทำไว้มาดีมากค่ะ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งอย่างก็คือเราอยากจัดประกวดครั้งบีจัดประกวด ของมิสแกรนด์ครั้งแรกค่ะ อยากทำพิเศษมาหน่อยก็เลยอยากจัดเป็น2จังหวัดเลยค่ะ ก็คือเหนือและใต้ค่ะ
สำหรับสองจังหวัดนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะทั้งในเรื่องของเงินรางวัลหรือรางวัลพิเศษสำหรับผู้เข้าประกวดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะที่จริงสำหรับเงินรางวัลนะคะ เราก็เตรียมไว้กว่า1ล้านบาทนะคะสำหรับเงินรางวัลของทั้งพิจิตรและชุมพรค่ะ
อันนี้ก็คือจะได้เท่ากันหรือว่ายังไงคะสำหรับผู้ชนะ
ไม่เท่ากันค่ะสำหรับของชุมพรจะเยอะกว่าค่ะ
<laughs> งั้นไปสมัครชุมพรกันก่อนนะ <laughs> ครับ
อ่ะพี่วัดค่ะเห็นวันนี้การเปิดตัวของทั้งชุมพรแล้วก็พิจิตรเป็นไงบ้างคะ
ก็ต้องยอมรับนะครับว่าเป็นอีกหนึ่งมิติ เห็นไหมฮะธรรมดาเราแถลงข่าวหรือเราสัมภาษณ์สื่อมวลชนจะไม่มีเสียงดนตรี แต่วันนี้จะมาตึงๆไปด้วย เพราะว่าต้องยอมรับนะครับ หลายคนมี question mark ต้องยอมรับจริงๆครับว่าอ่ะวันนี้แถลงข่าวที่เอสการ์ทุกคนบอกฮะไปทำไมไปเที่ยวเหรอนะฮะไปทำอะไรคุณณวัฒน์แล้วพาน้องๆไปทำอะไรบอกไปแถลงข่าวจริงๆ หลายคนบอกว่าเฮ้ยมันเป็นมิติใหม่หรือเปล่าต้องยอมรับครับว่าจริงๆนะไม่ว่าจังหวัดชุมพรหรือจังหวัดพิจิตรเป็นส่วนหนึ่ง แต่ส่วนหนึ่งคือผมสนใจคุณบีมากกว่านะเพราะว่าคุณบีเป็นคนที่อายุยังไม่ได้เยอะนะครับ แต่ทำธุรกิจหลาย ๆ อย่าง แล้วก็เป็นเจ้าของโรงงานด้วยนะครับ เรารู้จักกันเป็นการส่วนตัวด้วย เพราะว่าผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพของมิสแกรนด์ของนางงามก็ผลิตจากโรงงานคุณบีหลายตัวเหมือนกัน แล้วธุรกิจอย่างที่เอสการ์ดเนี่ยก็เป็นธุรกิจที่ผมว่าหาผู้หญิงทำยากอ่ะ มันยากมากที่จะคุมพวกขโมยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งที่เฮ้ยเขาจะมาเป็น PD เหรอแบบเขามีธุรกิจที่รุ่งเรืองเขามีธุรกิจที่รอบด้านเขาไม่ได้ทำแค่หนึ่งธุรกิจ2 3เขาทำหมด และประสบความสำเร็จและที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่ประสบความสำเร็จก็เลยแบบสนใจ PD มากกว่าก็เลยให้ลิขสิทธิ์เขาไป แล้ววันนี้ก็มาดูให้เห็นกับตาว่าเฮ้ยเขาสามารถทำไหวไหมเขาเหนื่อยไหมก็วันนี้ก็ต้องแสดงความยินดีกับคุณบีด้วย และทีมงานด้วยต้องยอมรับครับว่าสิ่งที่อยากชื่นชมคือทีม organize เก่งนะครับว่าผมเมื่อกี้ยังพูดบนเวทีว่าทีม organize เก่งมาก เพราะสามารถอุดรอยรั่วและสามารถทำทุกอย่างให้มัน run ไปตามคิวได้ดีจริงๆนะฮะไม่ทำให้เสียเวลาแล้วก็ เชียร์เขาตรงกรณีที่ว่าสิ่งที่คุณบีมีอยู่ในมือน่าจะมาแชร์กับแกรนได้ นะฮะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนเปิดมิติใหม่นะครับชายแท้ดูมิสแกรนด์นะฮะอีกหนึ่งตลาดที่เราอยากได้ก็ฝากความหวังไว้กับคุณบีด้วย
ได้ค่ะ
จะโกยผู้ชายแท้ๆมาดูมิสแกรนด์จริงๆครับ
พี่ว่าค่ะพอได้มาเห็นสถานที่แล้วแบบนี้มีแบบเกิดมีโปรเจกต์อะไรพิเศษที่แบบว่าเอ้ยอาจจะแบบมีการปิดเพื่อแบบว่าเป็นคอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> เอา ดูสิ เหมือนหูเหมือนอะไรเหมือนหูเหมือนรู้คุยกับคุณบีบอกว่าเฮ้ยผมเป็นคนที่คิดไม่หยุดพอเห็นสภาพแบบนี้ปั๊บเนี่ยอยากให้คุณบีเนี่ยลองคิดโปรเจกต์อะไรที่มันแบบมากกว่าสิ่งที่ทำอาจจะเป็นโปรเจกต์ที่อยู่ในต่างประเทศนะครับเพราะว่าคุณบีเอง มีซอสมีวัตถุดิบบางอย่างผมมีผู้หญิงนะครับสามารถที่จะทำแบบเฮ้ยเราอาจจะมีแฟชั่นโชว์อะไรในต่างประเทศซึ่งเดี๋ยวนี้มัน run ธุรกิจแบบนี้ง่ายมากและสามารถเป็นซอฟต์พาวเวอร์และทำให้ value ของซึ่งกันและกันเนี่ยมันสามารถสูงขึ้นได้ก็ต้องรอชมต่อไปในอนาคตผมเชื่อมั่นว่าคุณบีไม่ได้หยุดแค่ประกวดมิสแกรนด์แน่นอนครับ
สำหรับแบรนด์ดรเจลเหรอคะทำไมถึงได้ตัดสินใจมาแบบว่าร่วม
อะไรนะฮะ
แบรนด์ดรเจลอะค่ะทำไมถึงได้ตัดสินใจมาร่วมแบบว่าสนับสนุนแบรนด์กับพีดีอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ เชิญครับ
ครับก็ต้องบอกว่าส่วนตัวภรรยาผมเป็นแฟนคลับของมิสแกรนด์อยู่แล้วนะครับแล้วก็แกดูมาทุกปีเลยนะครับปีนี้ก็เลยอยากให้แกได้ใกล้ชิดจริงๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวเนี่ยชอบดูพี่ณวัฒน์ไลฟ์อยู่แล้วนะครับ
โอ้ขอบคุณครับ
ก็เลยปีนี้ก็เลยแบบ ตั้งใจมาเต็มที่ครับ
เห็นว่าเรามีรางวัลสำหรับผู้ชนะด้วยก็คือไม่ใช่แค่รางวัลแค่มงกุฎอย่างเดียวแต่ให้ถือหุ้นด้วยเหรอคะยังไงคะ
ก็จริงๆของเราเนี่ยโดยส่วนตัวนอกจากเป็นแบรนด์สินค้าตัวเองแล้วเรายังเป็นโรงงานผลิตด้วยนะครับก็คือเราก็เลยเอาตัวเนี้ยจุดขายตรงนี้มาถ้าคนไหนที่เขาสามารถเข้ารอบและชนะได้เราก็ให้ถือหุ้นเป็นเจ้าของแบรนด์ร่วมกันครับ
โอ้ดีจัง
ถือเป็นการตอกย้ำของสโลแกนพี่ณวัฒน์เลยนะว่าอยู่กับแกมีแต่รวย
ใช่ครับ
เออ
เอาพูดไปพูดมาผมต้องสั่งสินค้าเพิ่มแล้วล่ะ <laughs> เอาจริงๆนะครับเพราะว่าเราสนุกกับการขายต้องบอกนิดนึงว่าคอนเซ็ปต์ของแกรนด์เนี่ยเรา entertain และขายของเพราะฉะนั้นเราตอบทุกโจทย์ที่เป็นโลกาภิวัตน์ในปัจจุบันเราขายของเราบ้าคลั่งในการขายของปกติมากเลยใครจะด่าว่าเราว่าเราเป็นเวทีแม่ค้ายินดีน้อมรับแม่ค้ารวยแล้วทำไงได้นะฮะแล้วเราก็ entertain คนด้วยไม่ว่าจะเป็นการแสดงโชว์แสดงละครแสดงภาพยนตร์แสดงคอนเสิร์ตนะครับหรืองานในไลฟ์ตอนนี้เราเริ่มรับงานกลางคืนแล้วนะฮะบอกก่อนนะฮะเริ่มรับงานกลางคืนคือคอนเสิร์ตตามแบบ ตามสถานที่บันเทิงนะฮะซึ่งเราเริ่มพิจารณาแล้วสำหรับบางคนอย่างเช่นน้องสแน็คอยากร้องอยากทำโชว์1 ชั่วโมงครึ่งเราเริ่มปล่อยแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไปทุกที่เพราะทุกที่คือสิ่งที่เหมาะสมและถูกต้องตามกาลและเทศะเพราะฉะนั้นอยู่กับแกรนต้องมีความสุขต้องสนุกและมีธุรกิจครับ
อยากให้พี่ดีช่วยฝากหน่อยค่ะว่าเราจะเริ่มจัด prelim final อะไรยังไงเมื่อไหร่อย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเปิดรับสมัครน้องๆหรือยังคะ
ค่ะสำหรับน้องๆนะคะที่สนใจนะคะอยากจะเข้ามาร่วมเวทีของเราต้องบอกเลยว่าเวทีของเรานะคะเปิดโอกาสสำหรับผู้หญิงทุกคนเลยแล้วก็สามารถต่อยอดได้แน่นอนใครที่มาอยู่เวทีเรารับรองว่าสวย strong มีสมองแล้วก็หาเงินได้แน่นอนค่ะ
โอ้ <laughs> ชอบสโลแกนนะ <laughs> สวยสตรองมีสมองและหาเงินได้
ค่ะถูกต้องค่ะ
โอเค insert แป๊บนึงนะคะ